สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักสุขภาพทุกท่านนะครับมาพบกันอีกไลฟ์หนึ่งนะครับวันนี้ก็ ว่าจะมีเวลามาคุยกันก็จะเย็นแล้วนะครับนะ4 โมงกว่าแล้วมั้งนะ ก็ วันนี้นะครับก็จะมีหัวข้อที่น่าสนใจที่น่าหยิบยกมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพก็คือระบบเลือดนะฮะระบบเลือดของเรานะฮะความสมดุลของระบบเลือดนะฮะจริงๆแล้วระบบเลือดเนี่ย เราใช้คำว่าเลือดคำเดียวเนี่ย นะฮะมันครอบคลุมอะไรหลายอย่างมากเลยนะครับการที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์แล้วเนี่ยมีระบบที่มีความซับซ้อนวิวัฒนาการมาสูงแล้วนะฮะย่อมต้องมีระบบเลือดอยู่ในร่างกายนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นะครับระบบเลือดเนี่ย หน้าที่ของมันทำอะไรบ้าง มันมีหน้าที่ประคับประคองชีวิตเลย <laughs> ของสิ่งมีชีวิตแทบทุกอย่างที่ใช้ระบบเลือดนะฮะอยู่ในร่างกายของมันหนึ่งคือ สำคัญที่สุดเลยนะอันดับต้นเลยคือการนำลำเลียงออกซิเจนอันนี้สำคัญมากนะฮะเซลล์ทุกเซลล์อยู่กับที่ นะมันไปวิ่งหาออกซิเจนกินไม่ได้ แต่ระบบเลือดเป็นระบบที่คอยเสิร์ฟออกซิเจนมาให้เซลล์ให้เซลล์ได้มีชีวิตได้เผาผลาญนะฮะได้อยู่รอด แสดงว่าระบบเลือดเนี่ยสำคัญอันดับแรกเลยคือมันลำเลียงโมเลกุลที่จะทำให้อยู่ต่อที่ทำให้อยู่รอดก็คือออกซิเจน เห็นไหมนอกจากการลำเลียงมาให้แล้วเนี่ยต้องลำเลียงออกไปด้วยนะเซลล์เนี่ยพอมันเผาผลาญมันจะคายออกคายออกซิเจนที่ใช้เสร็จไปแล้วเป็น ของเสียแล้วก็คือคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ก็ถูกส่งต่อไปในระบบเลือดให้เอาไปทิ้งให้หน่อยโอ้โหเอาทั้งของดีมาให้กินเอาขยะออกไปทิ้งนี่คือระบบหลักเลยใช่ไหมครับ ระบบเลือดเนี่ยจึงมีความสำคัญกับสิ่งมีชีวิตมากโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยขาดระบบเลือดนี่ตายทันทีนะครับ นอกจาก การลำเลียงออกซิเจน แล้ว นะฮะลำเลียงของเสียคาร์บอนไดออกไซด์ออกแล้วยังมีหน้าที่ลำเลียงสารอาหาร สารอาหารนะครับถูกจ่ายไปกับระบบเลือดเพื่อไปเลี้ยงเซลล์เซลล์เหมือนเดิมอีกแล้ว ได้ต้องเสิร์ฟมาเสิร์ฟโปรตีนเสิร์ฟน้ำตาลเสิร์ฟ กรดอะมิโนกรดอะมิโนมันไม่เสิร์ฟโปรตีนหยาบๆหรอกมันไปแปรรูปมาจากตับแล้วเสิร์ฟกรดอะมิโนเข้ามา เสิร์ฟกลูโคสเข้ามาใช่ไหมอินซูลินพาเข้ามาให้นะครับก็อยู่ในระบบเลือดนั่นแหละ นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาอาหารมาให้เซลล์ ตอนนี้เซลล์มีอากาศที่ใช้เผาผลาญมีอาหารที่ใช้ซ่อมแซมใช้สร้างนะนอกจากนั้นอีก เสิร์ฟคำสั่ง นะระบบเลือดเนี่ยมันส่งพาคำสั่งที่มาสั่งเซลล์ต่างๆที่มากับระบบเลือดเรียกว่าฮอร์โมน ฮอร์โมนถูกจ่ายผ่านระบบเลือดมาฮะใช่ไหมครับจะให้เซลล์ทำอะไรจะให้เซลล์หยุดทำอะไรจะให้เซลล์ลดการทำอะไรเพิ่มการทำอะไรเฮ้ยระบบเลือดนี้คุมเซลล์มากเลยนะคือสารพัดอย่างเลยนะฮะควบคุมการทำงานหล่อเลี้ยง นี่คือความสำคัญของระบบเลือดถ้าระบบเลือดไม่ดีอ่ะจริงไหมครับคำพูดที่เขาว่าถ้าระบบเลือดไม่ดีอ่ะร่างกายก็คือไม่ดีด้วยพังด้วยนะฮะ ทีนี้ไอ้ระบบเลือดเนี่ย มันมีค่าเยอะแยะมากมายอ่ะเราเรียนรู้ไม่ได้หมดหรอกขนาด นักเทคนิคการแพทย์ที่เป็นโลหิตวิทยาเนี่ยยังแบบใช้ไม่ได้หมดเลยอ่ะมันเยอะมากค่าในเลือดของเรามันเยอะมากแต่เราเอาค่าหลักๆก่อนค่าหลักๆคือค่าพื้นฐานที่มันมีผลต่อ ตัวเราเลยอย่างชัดเจนในระบบเลือดนะฮะในระบบเลือดเนี่ยค่าที่สำคัญมากที่ถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วเนี่ยตรวจเจอแล้วเนี่ยจะรู้เลยคุณจะตายช้าหรือตายเร็วคุณใกล้ตายหรือยังคือออกซิเจนในเลือด นะครับ จึงมีการตรวจเลือดว่าค่าออกซิเจนในเลือดเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ค่าออกซิเจนในเลือดก็มีการพัฒนาขึ้นมาระดับที่ว่าไม่ต้องไปตรวจเข้าไปในเลือดโดยตรงอ่ะตรวจหนีบที่นิ้วก็สามารถที่จะเซ็นเซอร์ตรวจจับ ออกซิเจนในเลือดได้แล้วนะฮะก็พัฒนาขึ้นมาแต่ก็ต้องวัดมาจากระบบเลือดนะฮะมันเซ็นเซอร์มันเป็นเข้าไปเพื่อที่จะตรวจวัดออกซิเจนนะฮะ นอกจากออกซิเจนในเลือดแล้วต่อมานะครับก็คือตัวเลือดเองเลยคือเม็ดเลือดแดง ตัวทำงานเลยใช่ไหมเวลาเราไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยมันจะมีค่าอยู่โซนหนึ่งที่เขาเรียกว่าค่า CBC ค่า CBC มันจะบอกค่าเลือดหลายๆอย่างอยู่ในนั้นหนึ่งในนั้นคือฮีโมโกลบินเม็ดเลือดแดงนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยนะครับมันต้องมีอยู่ในร่างกายเรามันถึงจะมีระบบเลือดที่ทำงานได้ใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้เม็ดเลือดแดงของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีความ balance ของมันก็คือว่าถ้ามันมีน้อยเกินไปเขาเรียกภาวะโลหิตจาง นะฮะ แต่ถ้ามันมีมากเกินไปเขาเรียกว่าภาวะเลือดข้น นี่ทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยไม่ว่าภาวะโลหิตจางหรือภาวะเลือดข้นมีผลเสียต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่ามากไปก็ไม่ดีนะฮะน้อยไปก็มีปัญหานะฮะผลกระทบกระเทือนนี่คือค่า CBC ที่เขาบ่งบอกว่า เลือดเราสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ เห็นไหมครับเนี่ยออกซิเจนไปแล้วเม็ดเลือดแดงไปแล้วนะครับต่อมาเลือดเนี่ยฮะมันอยู่เฉยๆไม่ได้ มันจะต้องมี เขาเรียกอะไรล่ะยานพาหนะของมันที่จะพาเลือดไปได้เลือดจะต้องลอยอยู่ในน้ำ นะเลือดมันไปไม่อยู่ที่แห้งๆไม่ได้มันต้องอยู่ในน้ำ ใช่ไหมน้ำที่เป็นน้ำเนี่ยที่ให้เลือดอยู่เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าน้ำเลือดนะฮะน้ำเลือดหรือพลาสมา นะฮะพลาสมาเนี่ยมีความสำคัญมากที่มันจะหล่อเลี้ยงเม็ดเลือดให้เม็ดเลือดมีชีวิต ถ้าสมมติว่ามีแต่เลือดมันจะกลายเป็นเลือดก้อนๆแห้งๆอยู่ในร่างกายเราแล้วทำอะไรไม่ได้ มันจึงต้องมีของเหลวที่เรียกว่าพลาสมาก็คือน้ำเลือด นะครับทีนี้ความสมดุลของพลาสมาเนี่ยถ้ามันน้อยเลือดก็จะหนืดข้น เม็ดเลือดก็จะทำงานได้ยากมาก นะฮะตรงนี้เขาก็จะมีตรวจอยู่ในค่า CBC นะครับ ต่อมาอีก ค่าของ pH ก็คือในเลือดของเราเนี่ยจะมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะที่สมดุลของเขาอะเม็ดเลือดในร่างกายของเราไม่ว่าจะอยู่ในหลอดเลือดดำหรือหลอดเลือดแดงครับ มันจะมีค่าความเป็นปกติของมันอยู่ที่ pH ประมาณ 7.35 ถึง 7.45 นะครับในหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดงก็คือ 7 กว่าๆมันจะมีความเป็นเบสอ่อนๆนี่คือคุณสมบัติของเลือดที่สามารถจะทำงานเป็นปกติได้ ทีนี้ถ้าเราดูใน3ค่าหลักยังแยกออกไปอีกอันหนึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันของเลือดอันนี้จะเป็นเลือดขาวและไม่ใช่เลือดแดงนะครับก็จะเป็นเม็ดเลือด ที่เป็นภูมิต้านทานในร่างกายมันก็จะตรวจอยู่ในค่า CBC พวกนี้แหละนะฮะเวลาเขาดูค่าเลือดรวมๆเอาแค่พื้นฐานก่อนนะฮะค่าเลือดพวกนี้จะเป็นค่าบ่งบอกว่าเราสมบูรณ์ไหมระบบเลือดเราสมบูรณ์หรือไม่ นะครับ ทีนี้พออธิบายคร่าวๆเบื้องต้นแล้วว่าเลือดมีความสำคัญแล้วก็มีหน้าที่ของเขาอยู่นะครับ เรามาดูปัญหาในระบบเลือด ค่าเฉลี่ยที่มันเกิดปัญหาขึ้นในระบบเลือดอันดับเบื้องต้นก่อนนะครับก็คือเม็ดเลือด หนาไปหรือบางไปนะเอาหนาไปก่อนนะครับหนาไปนะ คือในภาษา ทางวิชาการทางการแพทย์เนี่ยเขาถือว่ามันเป็นโรคอย่างได้เวลามีเม็ดเลือดแดงในร่างกายเรามาก เวลาเม็ดเลือดมันข้นอยู่ในร่างกายเราเยอะนะเลือดเราจะข้นนะฮะเม็ดเลือดแดงมันจะหนาแน่นมากก็คืออะไรปริมาณน้ำเลือดหรือพลาสมาเนี่ยมันหดมันน้อยลง มันเหือดลงมันเลยทำให้เม็ดเลือดอยู่กันเข้มข้นหนาแน่น นะครับเหมือนกับเรามีน้ำนะเรามีแก้วอยู่แก้วหนึ่ง แล้วเราก็ใส่น้ำเฮสบอย นะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็เติมน้ำเข้าไปแทบเต็มแก้วเลยแล้วเราก็คนให้เข้ากัน น้ำนี่ก็จะเป็นน้ำสีแดงใช่ไหมครับเป็นน้ำสีแดงถูกย้อมมาแล้วจากเฮสบอยใช่ไหม มันมีความเข้มข้นขนาดนี้นะกับน้ำเต็มแก้วแต่ถ้าสมมติว่าอีกแก้วหนึ่งเราใส่ลงไปเท่ากันใส่หัวเชื้อลงไป2ช้อนโต๊ะเท่ากันแต่เราใส่น้ำลงไปปิ่มปิ่มแก้ว ถ้าเราใส่น้ำปิ่มปิ่มแก้วมันก็แดงเหมือนกันแต่มันจะเข้มกว่ามันจะแน่นกว่าน้ำตาลมันจะเยอะกว่าใช่ไหมความเข้มข้นสูงกว่าให้มองลงไปในระบบเลือดเราเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่ที่น้ำเลือดเราน้อยเลือดเราจะข้นอยู่ในนั้นมากแล้วเวลาที่เลือดข้นนี่นะครับลองนึกดูสภาพสิ เลือดมันต้องวิ่งผ่านระบบท่อเลือดต่างๆนะเส้นเลือดต่างๆหัวใจมันต้องบีบสร้างแรงดันไปใช่ไหมครับเวลาที่มันสร้างแรงดันไปด้วยความที่เลือดมันหนืดมากเนี่ยหัวใจต้องบีบทำงานหนักมากหลอดเลือดต้องบีบตัวทำงานหนักมากเพื่อให้เลือดที่หนืดเนี่ยมันวิ่งผ่านไปได้ นะฮะเหมือนกับเราดูดน้ำผึ้งน้ำเชื่อมเหนียวๆกับเราดูดน้ำที่ละลายน้ำผึ้งไปแล้วน้ำหวานไปแล้วมันจะดูดได้คล่องต่างกันอย่างนั้นแหละ ระบบเลือดก็จะฉีดไปได้ยากขึ้น มันทำให้อะไรทำให้อวัยวะปลายทางเซลล์ปลายทางที่รอรับออกซิเจนรอรับอาหารรอรับอะไรจะได้สารอาหารยากขึ้นได้ออกซิเจนยากขึ้นนะครับยิ่งเลือดข้นมากก็มีผลทำให้เซลล์เนี่ยเริ่มที่จะมีปัญหามีผลกระทบ นะครับอันนี้ก็มีปัญหานะครับทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยอาการเลือดข้นเนี่ยมันเกิดจากได้ง่ายๆเลยนะครับแค่พื้นฐานเลยคือ ดื่มน้ำน้อย น้ำที่เราดื่มเข้าไป นะครับ เวลาเข้าไปในร่างกายมันจะถูกดึงเข้าไปเป็นน้ำที่ใช้ในระบบเลือดในร่างกายน้ำที่ใช้ในเซลล์ นะครับมันเอาไปใช้ทีนี้ทุกครั้งที่เรามีการดื่มน้ำน้ำจะถูกผันครับเดี๋ยวพ่อไลฟ์ก่อนนะครับ น้ำที่เราดื่มเข้าไปมันจะมีการผันสมดุล balance ก่อนถ้าสมมุติว่าน้ำในระบบเลือดเราน้อยมันจะถูกดึงเอาเข้าไปชดเชยเพื่อให้พลาสมาของเราไม่ข้นหนืดมากเกินไปขยายน้ำเลือดออกเพื่อให้เลือดเนี่ยมันคล่องขึ้นวิ่งคล่องขึ้นไม่หนืด นะครับถ้าเกิดว่ามันพอดีแล้วร่างกายเราจะไม่ดึงน้ำเข้าไปในเลือดแต่จะเอาไปใช้ในทางอื่นแล้วก็ผันทิ้งออกไปปัสสาวะทิ้งอะไรทิ้งออกไปร่างกายเราจะ balance อยู่ตลอดเวลาหรือว่าตอนนี้ น้ำที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะต้องจำเป็นต้องรีบเอาไปตรงไหนก่อน คนที่มีภาวะดื่มน้ำน้อยจะมีภาวะ เลือดหนืดข้นซึ่งในยุคปัจจุบันนี้จะเป็นกันเยอะมากเพราะอะไรทำงานอยู่ในห้องเย็นๆห้องแอร์ใช่ไหมเหงื่อก็ไม่ได้ออกเนาะ ฉี่ก็ไม่ค่อยได้ฉี่ใช่ไหมแล้วก็จะไม่ค่อยได้ดื่มน้ำ นะครับ ทีนี้ก็เลยทำให้เกิดสภาวะเริ่มขาดน้ำเรื้อรังในร่างกายแต่ไม่รู้ตัว นะฮะแบบไม่รู้ตัวตรงนี้นี่แหละมันจะทำให้เกิดภาวะความเสื่อมของอวัยวะต่างๆตามมา คนที่ดื่มน้ำน้อยเนี่ยมีโอกาสเลือดจะหนืดข้น แล้วพอเลือดหนืดข้นอย่างอวัยวะที่จะพังเร็วมากนะครับคือไต ไตของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียหายเยอะมาก นะครับ จริงๆก็ทุกอวัยวะแหละแต่ไตนี่คือหนักมาก นะครับฉะนั้นนะเบื้องต้นเลยใครอยากมีระบบเลือดที่สมดุลนะครับ ให้ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับในทุกๆวัน เดี๋ยวจะมีคำถามว่าดื่มน้ำขนาดไหนถึงจะเพียงพอ นะครับเพียงพอของแต่ละคนมันมี limit ที่ไม่เท่ากัน แต่ง่ายที่สุดเลยนะครับแล้วก็คือ เป็นค่ากลางๆที่ใช้ได้จริงก็คือว่าให้คิดจากน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวเราเท่าไหร่ น้ำหนักตัว1กิโลกรัมต้องกินน้ำ40ซีซี นะครับ ทุกๆ1กิโลกรัมกินน้ำ40ซีซี ถ้าคนหนัก100กิโลหมายความว่าคูณเข้าไปครับจะเท่ากับ 4,000 ซีซีคนหนัก100กิโลอย่างน้อยต้องกินน้ำวันละ4ลิตร นะครับคนหนัก50กิโล ครึ่งหนึ่งใช่ไหมก็ต้องดื่มน้ำวันละ2ลิตรเห็นไหมคูณไปเลยเราน้ำหนัก43เราก็เอา43ไปคูณ40คูณแล้วมันได้เท่าไหร่เขียนคำว่า cc ต่อท้ายเลยสมมติว่ามันได้ 2.38 ก็คือ 2,300 นะครับ80 cc อะไรอย่างนี้ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับน้ำเนี่ยมีความสำคัญต่อระบบเลือดมาก นะครับอันนี้สำคัญโดยเฉพาะบางคนเนี่ยยิ่งแบบน้ำเปล่าไม่ค่อยดื่มเลย ดื่มอะไรดื่มชากาแฟน้ำอัดลมเนี่ยทำลายระบบเลือดอย่างมากเลยนะครับนะฮะมันทำให้เกิดความเสียสมดุลอย่างมากๆเลย นะครับอันนี้ก็คือให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับไม่นั้นเนี่ยเลือดจะหนืดข้นแต่จริงๆแล้วสาเหตุ ที่เขาเรียกว่า aspirin polycythemia หรือว่าไอภาวะเลือดข้นเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่องว่าเราดื่มน้ำน้อยบางคนดื่มน้ำปกติแต่ก็ยังเป็นอยู่ทีนี้เกิดการที่ว่าเป็นอยู่นี้เกิดจากอะไรนะครับบางคนมันมีสาเหตุแต่สาเหตุพวกนี้จะลึกขึ้นและไม่พื้นฐานแล้วนะอันนี้จะภายใต้การวินิจฉัยของแพทย์นะครับเช่นความผิดปกติบางอย่าง อย่างเช่น คุณมี การทำงานของไตที่ผิดปกติ มีโอกาสที่จะเลือดข้นได้ก็คือไตเนี่ยมันจะมีหน้าที่สร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งออกมานะครับชื่อว่า erythropoietin นะครับซึ่งไอฮอร์โมนตัวนี้มันมีหน้าที่หลักของมันเลยพอไตสร้างมามันจะมีหน้าที่วิ่งไปกระตุ้นเป็น factor กระตุ้นให้เราสร้างเม็ดเลือด นะฮะยิ่งไตสร้างตัวนี้ออกมามากเราจะถูกให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นตามฮอร์โมนที่ถูกผลิตออกมา ทีนี้เนี่ยมันมี บางคนที่มีลักษณะอาจจะเป็นพันธุกรรมหรืออาจจะเป็นการถูกกระตุ้นจากบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไตไป เกิดกระบวนการสร้างไอตัวฮอร์โมนตัวนี้มากกว่าปกติคนคนนี้จะมีภาวะเลือดข้นอยู่ตลอดเวลาเพราะมันถูกกระตุ้นด้วยฮอร์โมนตัวนี้ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยการรักษาในทางการแพทย์ถ้าเป็นการแพทย์สมัยใหม่เขาก็จะต้อง มียาอะไรไปเบรกไอตัวฮอร์โมน erythropoietin พวกนี้ นะครับนอกจากนั้นในกรณีที่มันอาจจะลึกซึ้งไปกว่านี้อีกนะครับคือเป็นที่แบบเป็นยีนพันธุกรรมเลย คือพันธุกรรมคุณอาจจะมีภาวะความผิดปกติที่ยีนไขกระดูกนะครับที่ไขกระดูกเป็นตัวกระตุ้นการสร้างเลือดออกมาคู่กับไอฮอร์โมนตัวเมื่อกี้นะครับทีนี้ยีนที่ไขกระดูกเนี่ยเขาเรียกว่า JYK2 มันเป็นยีนตัวหนึ่งที่ กระตุ้นนะฮะการสร้างเม็ดเลือดทีนี้ถ้าไอยีนตัวนี้หรือพันธุกรรมตัวนี้ผิดปกติมันจะสร้างเม็ดเลือดออกมาเยอะมากซึ่งไอ้นี่ก็จะเกิดภาวะความเสี่ยงของคนนี้ที่ไม่ได้อยู่ในฐานะปกติที่คนทั่วไปจะเป็นอาจจะเป็นเฉพาะบุคคล นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ภายใต้การตรวจของแพทย์ในกรณีที่เขาเช็คแล้วเอ๊ะคนนี้คือไล่หาอาการแล้วเนี่ยทั่วไปพื้นฐานเนี่ย เลือดก็ยังข้นอยู่เขาจะเจาะลึกลงไปอาจจะถึงระดับ DNA นะจะมีการตรวจเนื้อเยื่อไขกระดูกหรือตรวจจากระบบเลือดอะไรก็แล้วแต่ในทางการแพทย์นะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหา นะครับอันนี้คือภาวะเลือดข้นนะฮะนอกจากภาวะเลือดข้นที่มันจะทำให้ ระบบการหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายเราเริ่มเป็นไปได้ไม่ดีแล้วอะภาวะเวลาเลือดข้นเนี่ยอย่างหนึ่งที่จะเกิดง่ายขึ้นคือลิ่มเลือดฮะ stroke heart attack โรคตระกูลที่ว่าเกิดลิ่มเลือดไปอุดตันต่างๆยิ่งเลือดข้นเท่าไหร่ จะเกิดกระบวนการจับก้อนของเม็ดเลือดมากเท่านั้น ทีนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าพอมันข้นมันจับตัวกันมากเนี่ยมันจะเกิดลิ่มเลือดขึ้นง่ายขึ้นมาก นะฮะถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยนะครับ ทางการแพทย์เขาก็จะต้องใช้พวกแอสไพรินใช้ บาฟารินยาสลายลิ่มเลือดต่างๆเพื่อที่จะทำให้เลือดมันเหลวลง ต้องทำให้เลือดมันเหลวลงเพราะว่ามันจะจับตัวข้นๆแล้วก็จับลิ่มกันมาก เขาก็จะใช้ยากลุ่มนี้แต่ว่ายากลุ่มนี้มันก็จะ มีผลกระทบบางอย่างถ้าใช้เยอะๆนานๆก็คือมันจะสลายทำให้เลือดเราเนี่ยมันแตกตัวมันจะจับตัวกันน้อยลงแล้วความเหลวของเลือดมันมากขึ้นบางครั้งมันมากเกิน step มันก็จะเริ่มมีเลือดออกตามเยื่อบุในอวัยวะต่างๆนะครับก็เกิดความเสียหายใน ความเสียสมดุลจากผลกระทบของยาถ้าใช้ไปนานๆนะครับในกรณีนี้ก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ถ้าเป็นแพทย์แผนการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับทำให้มัน match balance ให้มันเหมาะสมให้มันพอดี นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการของพวกโรคที่เป็นเลือดข้นเลือดหนืดทีนี้นอกจากเลือดข้นเลือดหนืดกลับตีกลับไปอีกด้านหนึ่งเลยตรงไปอีกด้านหนึ่งเลือดจาง ภาวะโลหิตจางเนี่ยก็คือเกิด